สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรกลับมาคุยกันเฉยๆนะคะ สำหรับวันนี้แม่มาดู ลำห้วยนะคะ มาอยู่ใกล้ๆกับลำห้วยก็มาคุยกันไปด้วย กว่าจะหามุมจับกล้องตั้งกล้องได้ก็โอ้โห เพราะว่ามันย้อนแสงนะคะ แสงมันอันนี้เยอะ เป็นยังไงบ้างสบายดีกันทุกคนใช่ไหมคะ ช่วงนี้สาวดอยอาจจะไม่ค่อยได้ไลฟ์สดนะคะ เหมือนได้แจ้งไปแล้วว่า จะไลฟ์บ้างไม่ไลฟ์บ้างก็นานๆทีจะไลฟ์แต่ว่าเรามาคุยกันใต้คลิปได้นะคะเราก็มาคุยกันอยู่ตรงนี้แหละ ช่วงนี้จะอยู่ในโหมดที่ว่าติดตามข่าวสารโดยการติดตามมากกว่าที่จะหยิบมาพูดถึง แล้วก็เป็นกำลังใจให้พี่ๆน้องๆทุกคน เหมือนเดิมนะคะ ในส่วนของสาวดอยก็คงจะอาจจะมีคลิป ทั่วๆไปแล้วก็มานั่งคุยกันแบบนี้แหละมาคุยกัน บางทีก็อาจจะนำเสนออะไรรอบๆบ้านหรือว่ารอบตัว หรือบางทีอาจจะมีข่าวสารอะไรที่เราอยากจะเอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนก็เอามาพูดคุยแลกเปลี่ยนกันตามธรรมดาเป็นปกติธรรมดาของเราๆนะคะ ในส่วนของล่าลำละครก็ยังคงติดตามเป็นกำลังใจให้น้องเหมือนเดิมนะคะ อาจจะไม่ค่อยหยิบเอาข่าวหรือว่าเอาภาพอะไรของน้องมาคุยมากมาย ซึ่งทุกคนก็รู้อยู่แล้วว่าสาวดอยอยู่ในโหมดไหนเนาะอะไรที่เคยพูดเคยคุยไปแล้ว ก็ตามนั้นถ้าในส่วนของประเด็นหรือว่ากระแส ส่วนตอนนี้ กระแสกอดใจให้ลาแนรู้สึกว่ามาแรงมากนะคะ มาจนถึงไอ้อำนวยด้วยนะคะ อันที่จริงสาวดอยก็งงว่าเอ๊ะไอ้อำนวยคือใครเป็นอะไรเนาะพอไปหาดูหาฟังอ๋อที่มาที่ไปของไอ้อำนวยเป็นอย่างนี้นี่เอง สาวดอยคือไม่อยากจะพูดเลยว่าคือมองหลายอย่างเนาะกระแส มันอาจจะเป็นการ อะไรหลายๆอย่างซึ่ง สาวดอยก็คิดหลายมุมมองหลายแง่นะคะแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่าจะพูดอะไรออกมาได้หมดทุกอย่างเพราะว่าบางครั้งบางทีพูดไปมันก็อาจจะไม่ดีต่อตัวเองแล้วก็ไม่ดีต่อคน ที่เราพูดถึงเพราะฉะนั้นเลือกที่จะไม่พูดเลยอาจจะมีอะไรแอบคิดอยู่ในใจก็ขออยู่ในโหมดว่าแอบคิดก็แล้วกัน <laughs> แต่จะไม่คิดดังไม่คิดออกโซเชียล <laughs> มันจะอันตรายกับตัวเราเองแล้วก็กับคนอื่นด้วยเนาะ เอาเป็นว่า เข้าใจว่าส่วนหนึ่งมันอาจจะเป็น อะไรล่ะคือต่างคนต่างคิดเนาะคนเราคิดต่างเห็นต่างมองต่างมันก็เลยนำเสนอออกมาต่างมันเป็นธรรมดาของโลกโลกทีนี้ ใครที่นำเสนอในสิ่งดีๆ กุศลดีๆ กรรมดีๆ ก็ย่อมที่จะเกิดกับคนที่นำเสนออะไรดีๆนะคะ ส่วนใครที่นำเสนออะไรในมุมไหนก็รับผลตามนั้นแหละค่ะเนาะ เวลาที่เรานำเสนอเราพูดโดยเฉพาะการอยู่ในสื่อ เรานำเสนอแบบไหนแง่ไหนแนวไหน เราพูดอยู่ในโหมดไหน นั่นคือการนำเสนอนิสัยพฤติกรรมของตัวเราเองอัตโนมัติ ถ้าเรามาพูดถึงสิ่งดีๆในตัวของคนอื่นเขาเอาเรื่องเราดีๆของเขามาพูด มันก็บ่งบอกถึงตัวตนของเรา แต่ถ้าเราเอาแต่ในส่วนลบๆของคนอื่นหรือของสิ่งอื่นมาพูด มันก็บ่งบอกตัวของเราเองอัตโนมัติเช่นกัน โดยที่ไม่ต้องรอให้ใครมาชี้มาบอกเราว่าเนี่ยสิ่งที่เธอพูดเนี่ยมันผิดนะ มันถูกนะ มันดีนะ มันไม่ดีนะ ในสัจธรรมแห่งความจริงอะทุกอย่างมันอัตโนมัติในตัวอยู่แล้ว ทำดีย่อมได้ดีนะคะ มันอาจจะยังไม่ได้ผลในวันนี้ เพราะว่ากรรมวิบากในลบๆของเราในอดีตมันมาให้ผลอยู่ เราชดใช้มันยังไม่ทันหมด เพราะฉะนั้นทำดีแล้วทำดีอีก แต่ทำไมมันยังไม่ได้ดีสักที ใจเย็นๆค่ะ เจออะไรหนักๆ จงขอขมากรรมและอโหสิกรรมกับมันทุกอย่างที่เราเจอนะคะ ไม่ว่าจะโดนด่า <laughs> โดนว่าโดนอะไร ถ้ามีสติตามทันนะคะ ขอรีบขออโหสิ แล้วก็พูดว่ากรรมตกถึงฉันแล้วหนอ ฉันได้ชดใช้ให้เธอแล้วหนอ ขออโหสิกรรม และก็อโหสิกรรมกันและกันทุกกรณียกรรม นับแต่นี้ไปเธอกับฉันไม่มีเวรไม่มีกรรมต่อกันอีก ถ้าเขายังจะสร้างต่อก็เรื่องของเขา แต่เราขอจบที่ใจไม่ไปสานต่อ เนี่ยนี่คือสิ่งที่สาวดอยทำอยู่พยายามหรือว่าฝึกอยู่นะคะ ฝึกอยู่ในโหมดนี้ ถามว่าโอ๊ยสาวดอยโกรธใครไม่เป็นเหรอ โอ๊ยทำไมจะไม่เป็น สาวดอยก็ยังมีความรักโลภโกรธหลงมีอยู่เหมือนคนอื่นนั่นแหละ เพียงแต่ว่าทำให้มันแบบน้อยลงน้อยลง <laughs> คือค่อยๆลดปริมาณความโกรธ โกรธมากก็ให้มันเหลืออย่างกลาง โกรธกลางก็ให้มันเหลือน้อยลง คือพยายามที่จะฝึกดับมันดับนะคะ ตามทันแล้วก็ดับมัน เพื่อใครล่ะคะ ก็เพื่อตัวของเราเอง โกรธเขาเราก็ทุกข์ เกลียดเขาเราก็ทุกข์ ส่วนเขาโกรธเราเกลียดเราเขาด่าเรา ถ้าเราไม่รับมาใส่ใจเราทุกข์ไหม เราไม่ทุกข์ ก็ไอ้คนที่มันด่าเรานั่นแหละมันทุกข์ให้มันด่าไปเถอะเรา ถ้าเรารู้อโหสิอย่างเดียว คือเรื่องของเรื่องสาวดอยจะไม่ค่อยได้ไปหาดูหาฟังอยู่แล้วในโหมดนี้ ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าที่ไหนมันมีอะไร ถ้ารู้ว่าที่นั่นมันมีไฟแล้วเราจะไปทำไมเนาะที่ไหนมีน้ำเย็นๆฉันก็ไปตรงนั้นแหละ <laughs> เนี่ยเหมือนตอนเนี้ยอยู่ริมห้วยเนี่ยเย็นสบายมากเลย ฉันก็มานี่ไง แล้วมานั่งทำคลิปคุยเนี่ยคุยกับเพื่อนๆคุยไปหัวเราะไปยิ้มไปเนี่ยไม่ได้จะบอกว่าตัวเองยิ้มสวยหรอกนะ <laughs> ที่ฉันอยากจะยิ้มอยากจะหัวเราะก็มันสบายใจเนี่ยเนาะ ที่ไหนมันเย็นตาเย็นใจเย็นหูเนาะสบายกายสบายใจเราก็พาตัวเองไปสิคะแต่ถ้ารู้อยู่แล้วว่าตรงนั้นน่ะโอ้โหพายุมืดตึ๊บ อย่างแรงโอ้โหไฟอย่างร้อนระอุมันเผากันมันอะไรโอ้โหที่นั่นมีแบบ แผ่นดินไหวแผ่นดินทรุดอะไรโอ้โหฟังแค่ฟังเขาพูดต่อๆกันอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกแบบสยดสยองเลยเรายังจะไปทำไมอีกแล้ว <laughs> ตรงนั้นอ่ะนะมันอะไรนะมันสาดอันนี้มาใส่เธอมาสาดอันนี้มาใส่เธอไอ้นั่นน่ะมันด่าเธออย่างนั้นมาว่าเธออย่างนี้นะคือจริงไม่จริงไม่รู้อ่ะแค่รู้แค่นี้นะสาวดอยคนหนึ่งละช่างเขาเหอะช่างเขาเหอะเนาะอโหสิกรรมไปคือแค่รู้ว่ามีการมาพูดต่อเราก็รู้อยู่แล้วว่าถ้าเรายังไปฟังเองอีกชวนะคูณสองนะคะหนักกว่าเก่าเพราะว่าเราเองยังไม่ได้บรรลุอรหันต์ถ้าเราไปฟังต้นฉบับเต็มยิ่งหนักกว่าเก่า <laughs> เพราะฉะนั้นหลบได้เป็นหลบหลีกได้เป็นหลีกนะคะรู้รักษาตัวรอดเป็นยอดสาวดอย <laughs> นี่บอกตัวเอง ไม่ใช่ว่า คือเรารู้ตัวว่าเราเองถ้าได้ยินเต็มๆมันก็ยังโกรธอยู่เพราะฉะนั้นมือถือก็ของเราเน็ตก็ของเราอะไรก็ของเราเราเลือกได้ที่จะกดไปดูหรือไม่กดไปดู <laughs> เราหลบได้นี่คะโอเคสาวดอยจะ save ตัวเองอยู่แบบนี้ก็ตามนี้นะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนพี่น้อง YouTube FC แล้วก็ทุกๆคนเป็นกำลังใจให้ล่าลำละครนะคะทำหน้าที่ของเราไปมีอะไรทำทำไปใช้ชีวิตประจำวัน ดำรงชีวิตอยู่ด้วยศีลธรรมนำพาจิตมีอะไรทำทำไปนะคะคิดดีพูดดีทำดีสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตของเราเองแน่นอนต่อให้มีคนมีอุปสรรคหรือว่ามารอะไรคอยขัดขวางอะไรแค่ไหนอันนั้นมันก็เป็นกรรมของเขานะคะกรรมเกิดที่ไหนก็ที่นั่นแหละเหมือนไฟไฟจุดขึ้นที่ไหนมันเผาไหม้ที่นั่นเราไม่เข้าไปใกล้มันสักอย่างมันไม่ร้อนนะคะไม่ร้อนหรือว่าเราไม่ไปหยิบเอา ไฟนั้นมาใส่ใจของเราเราก็ไม่ร้อนคิดแบบนี้แล้วสบายใจถ้าอะไรที่ไปฟังแล้วไปดูแล้วไปเห็นแล้วมันทำให้เราเป็นทุกข์เป็นร้อนเราก็ไม่ต้องไปดูไปฟังโอเคสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกเมนทุกไลค์ทุก subscribe ทุกกำลังใจที่มาติดตามรับชมช่องสาวดอยสตอรี่เสมอนะคะหากมีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่สาวดอยพูดผิดพลาดพลั้งไปก็กราบขอขมากรรมขออโหสิกรรมทุกกรณียกรรมกับทุกท่านทุกคนเช่นเคยนะคะอโหสิอโหสิอโหสิค่ะแล้วสิ่งใดที่เป็นบุญเป็นกุศลที่เราเคยร่วมสร้างกันมาทุกภพทุกชาติน้อมขออนุโมทนาแผ่อุทิศให้กับเจ้ากรรมนายเวรทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิให้เขาเหล่านั้นได้มีส่วนร่วมในอานิสงส์ผลบุญกับพวกเราโดยทั่วกันไปจนตลอดกาลนานเธอโสโสโส สิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย